พี่ยาคะหนูมีคำถามค่ะออมเงินในทองกับออมเงินในต้นไม้เนี่ยอะไรจะดีกว่ากันคะ
หืม โอ้คำถามนี้ดีนะครับ เราเปรียบเทียบให้ฟังง่ายๆ สมมุติว่าวันนี้เราซื้อทอง หนึ่ง บาท มูลค่า สองหมื่นห้าพัน บาท นะครับ แล้วเราทิ้งไว้สัก สามสิบ ปี เออ แน่นอนราคาทองมันขึ้นแน่นอน แต่เอาใหม่ ถ้าวันนี้เราใช้เงินซื้อต้นไม้ สองหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับทองเลย สมมติว่าต้นละ ยี่สิบห้า บาท เราจะได้ต้นไม้ หนึ่งพัน ต้น แล้วเราก็ปลูกเลยนะครับ ทิ้งไว้ สามสิบ ปีเหมือนกัน คิดว่า สามสิบ ปีข้างหน้า ต้นไม้เราจะมูลค่า ยี่สิบห้า บาทเท่าเดิมไหม คำตอบคือไม่ ไม่แน่นอนจริงไหม แต่คราวนี้เราสมมุติกันดูนะครับ ว่าถ้าต้น หนึ่งหมื่น บาท แต่เรามีทั้งหมด หนึ่งพัน ต้น นั่นหมายความว่าเราจะมี ต้นไม้ที่มีมูลค่าทั้งหมด สิบ ล้านบาทเลยทีเดียว ผมก็เชื่อว่าทองเนี่ยไม่น่าจะมูลค่า หนึ่ง บาทเท่ากับ สิบ ล้านได้ว่าจริงไหมครับ แต่ต้นไม้ทำได้ไง ถึงได้ชวนให้เราออมเงินในต้นไม้ เพราะว่าต้นไม้มันมีพลังทวีคูณ แต่ถ้าเราไม่ได้ปลูกพันต้นล่ะ แล้วปลูกหมื่นต้นล่ะ แล้วปลูกมากกว่านั้นล่ะ ก็หมายความว่ารายได้เงินเก็บของเราก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วยครับ นี่แหละคือสิ่งที่น่าสนใจ